สวัสดีค่ะ แนน Stationery Cafe นะคะ คลิปนี้แนนจะมาให้ดูของที่ช่วงนี้เพิ่งออกใหม่ละกันนะคะ ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เริ่มเลยละกันเนาะ เออลืมบอกไปคลิปนี้อาจจะเสียงอู้อี้นิดนึงเพราะแนนแอบเป็นหวัด <laughs> เนาะ คือช่วงนี้ญี่ปุ่นไวรัสเยอะมากนะคะ หนาวบ้างร้อนบ้างก็จะตกใจกัน เอาเป็นว่าถ้ามาก็รักษาสุขภาพด้วยกันด้วยกันละกันนะคะ นั่นแหละเอากลับมาที่ปากกาละกันเนาะ นี่นะคะมันมีปากกา แนนเคยรีวิวปากกาขนมไว้เนาะ แล้วทีเนี้ยเขาออกใหม่ล่าสุดสามลายนี้เนาะ เป็นกุมิ กุมิก็คือประมาณเยลลี่ของประเทศไทยเนาะ คนไทยชอบซื้อกุมิยี่ห้อนี้กันนะ แนนว่ามันมีรสองุ่นกับส้ม <laughs> คือเวลาแล้วเวลากดเนี่ยมันเด้งด้วยนะนี่ฟึบเผื่อใครอยากได้ไอเดียเป็นนอกไม่ซื้อขนมซื้อเป็นของอย่างนี้ดีกว่าอะไรอย่างนี้เนาะ ปากกาดำนะคะ เป็นปากกาหมึกดำนะคะ มีสองลาย อันนี้นะคะ นี่ขนมข้างในเขาก็แบบทำออกมาได้เหมือนจริงมากเลยนะ แนะนำ แล้วก็อันเนี้ย อันนี้นะคะ อันนี้แนะนำสุดๆ เพราะว่ามันเป็น อันนี้น่ารักนะ มันเป็นเลนนิว เลนนิว นมข้นหวาน นมข้นหวานของญี่ปุ่นมันเป็นหลอดล่ะ ถ้าใครเจอน้องอันเนี้ยนะ ก็จะน่าจะคุ้นกันอยู่เนาะ แล้วนมข้นหวานเขากินกับสตรอเบอรี่กัน สตรอเบอรี่เขาต้องไม่ได้จิ้มพริกกะเกลือแบบไทยเนาะ <laughs> เขาจิ้มนมข้นหวานกันละ นี่เห็นไหมเป็นสตรอเบอรี่นะคะ จิ้มนมข้นหวาน แล้วก็จิ้มแค่อันเดียวด้วยนะ อันอื่นไม่จิ้ม จิ้มอันเดียว <laughs> นะ เวลากดก็เด้ง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยแนะนำล่าสุดๆเลย สุดตัวเลยว่าควรซื้อนะคะ ออกใหม่ล่าสุดนะคะ ประมาณนี้ ต่อไปก่อนที่เราจะเข้าปากกาเราดูของที่มันยังไม่เป็นปากกาก่อนดีกว่า เนาะ คุณแนนชอบของน่ารักเล็กๆอะไรประมาณนี้ ก็จะเป็น <laughs> แม็กลวดเย็บกระดาษขนาดเล็กจิ๋วมาก นี่ขนาดแค่นี้เองนะคะ มีเป็นของซังริโอล่ะ แล้วก็อุ้ย แล้วก็ลายเขาอยู่ตรงตรงที่กดตรงนี้เลย อันนี้มีไมเมกับคุโรมินะคะ แล้วก็มีชื่ออะไรนะ ชินามอนกับโปจาโกะนะคะ ออกมาเห็นแน่นเห็นแค่สี่ลายนะ ประมาณนี้ น่ารักดี เอาไปแจกชาวบ้านได้ ปีใหม่ <laughs> น่าจะได้เนาะ เนาะ อนุปะ คือเพื่อลูกสาวประถม ปีนี้แจกอันนี้ละกัน น่ารักดี เขาไว้ได้เก็บในกล่องดินสอเขาได้เนาะ เด็กประถมเขาก็ยังชอบอะไรน่ารักน่ารักเล็กๆเนาะ ต่อมาเป็นจิจะ เป็นเนนเพิ่งเคยซื้อยี่ห้อนี้เป็นครั้งแรกล่ะ เออ มันเป็นกรรไกรขนาด compact แล้วก็รุ่นจิจะ นะคะ จิจ้ามันที่จริงมันคือจีไส้ที่แปลว่าเล็กแหละ แต่มันก็เพิ่มอะไรอะแบบเป็นคำวัยรุ่นพูดคำแสลงคำ คำที่เพิ่มเข้าใส่เข้าใส่คำใส่ความรู้สึกเข้าไปแบบ เหมือนแบบเฮ้ยเล็กเล็กจังอะไรเงี้ยจิจ้า ประมาณนี้นะคะจิจ้า <laughs> เนาะแล้วมันเล็กจริงด้วยนะ นี่มันมีสะเน้นซื้อมาสามลายละเป็นทอมเจอรี่สนุปปี้แล้วก็ ซังริโอ นะคะจิจ้า compact กรรไกร นะคะ แล้วก็ มินี่ล่ะญี่ปุ่นเขาต้อง แปรงฟัน หลังทานข้าวอาหารกลางวัน <laughs> นะก็จะเป็นชุดพกไปแปรงฟันนอกสถานที่นะคะ ง่ายๆเลยไอ้ตรงกล่องเนี่ยมันก็เป็นที่สำหรับ รองน้ำแล้วก็ไว้บ้วนปากได้ละแล้วก็ข้างในเป็น แปรงสีฟันพับไว้แล้วก็แถม ยาสีฟันอันเล็กๆไว้หน่อยหนึ่งนะคะ นี่เป็นรุ่นเนี่ยเป็นลาย ซังริโอกับน้องผีโอบาเก้หนู คือตอนนี้น้องผีตัวนี้มันดังมาแรงเขาก็มา collabo กับ collabo กับซังริโอเนาะนี่ลายเดียวกันนี่ประมาณนี้อันนี้คือไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดกับ ชุดแปรงสีฟันนี่อันนี้ก็เป็นอันนี้ เนาะ แล้วไม้บรรทัดนี้ก็ออกใหม่เป็น slim สิบเจ็ดเซนนะคะสิบเจ็ดเซนมันจะเป็นแบบว่าอะไรนะ เป็นขนาด สมุด บี ห้า พอดีป่ะนะสมุดที่ เด็กนักเรียนญี่ปุ่นเขาใช้พอดีเนี่ยสองหน้าแบบกระดาษหนึ่งแผ่นกว้างขีดได้ตั้งแต่ซ้ายยัน ซ้ายถึงขวาเลยประมาณนี้นะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะสิบเจ็ดเซน ก็จะมีสิบเจ็ดเซนสิบห้าเซนอะไรประมาณนี้พวกไม้บรรทัดเล็กๆแต่สิบเจ็ดเซนเขาแบบวิขีดได้พอดีอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าพูดถึงไม้บรรทัดมันมีไม้บรรทัดพับ ได้นี่ เดี๋ยวเราจะไปแบบรัวๆเลยนะ <laughs> ไม้บรรทัดพับได้ของไอเนี้ยอันนี้สามสิบเซนนะคะมันเป็นพับได้ก็คือถ้าใครนึกภาพไม่ออกตรงหัวตรงเนี้ยอันนี้มันปิดไปเนาะ ตรงหัวตรงเนี้ยมันจะเป็นไว้กลางออกมา เนาะ <laughs> กลางมาปุ๊บก็จะเป็นสิบ สามสิบเซนอันนี้สิบห้าเซนเนาะได้อยู่เนาะมีลายประมาณนี้นะคะมีซังริโอ นี่ ซังริโอลายประมาณนี้เนาะแล้วก็มี ทอมกับเจอรี่แล้วก็มีสนุปปี้ค่ะแล้วก็มีแซนเอ็กเขาก็ออกมาใหม่นะ แซนเอ็กเขาก็มีออกมาใหม่ประมาณ สองสีชมพูเป็นลิลักคุมาแล้วสีฟ้าเป็นซูมิโกะประมาณนี้นะคะ เนาะ คือ พอใช้กันเพราะว่าพับแล้วมันเข้ากล่องดินสอเขาได้พอดี เรายังอยู่กับไม้บรรทัดนะคะ <laughs> อันนี้เป็นของซังริโอค่ะ ของช็อปเลยนะ คือถ้าไปช็อปซังริโอเนี่ยคือเห็นเลยนะคะ พอดีแนนเพิ่งแนนว่าออกมานานแล้วล่ะ พอดีแนนเพิ่งร่างกายแข็งแรงแล้วได้เพิ่งได้ไปห้างมาละ นี่คือชอบตรงหัวตรงนี้ละมันน่ารักดี แล้วก็ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงตัวไม้บรรทัดเนี่ยมันมีสีทอง เราเห็นอะไรปิ๊งแวบเราจะชอบมาก <laughs> นะคะ สิบห้าเซน แล้วก็เพิ่มตรงหัวตรงนี้หน่อยหนึ่งนะ มีคิตตี้ไมเม คุโรมิ ชินามอน แล้วก็โปจาโกะ ประมาณนี้นะคะ นี่ น่ารักดีวางด้วยกัน เนาะ เราชอบตรงหัวตรงปากกาตรงนี้ละ เฮ้ย ไม่ใช่ปากกาหัว ก็เรียกหัวไม้บรรทัดเนาะ น่ารักดีนะคะ ถ้าเราอยู่โหมด อ่ะ โหมดซังริโอก่อนละกัน ซังริโอห้างนะคะ อันนี้ก็มีนานแล้วนะ เหมือนแนนเห็น เห็นแบบเลื่อนๆดู ไอ จี แล้วเห็น เห็นใครเขาโพสต์ไว้นี่แหละ แนนก็เลยไปตามซื้อมา นะคะ เป็นปากกาเอเนเจลหมึกดำของซังรี อันนี้เป็นช็อปซังริโอเลยนะคะ มีคิตตี้กับไมเม แล้วก็คุโรมิ อันนี้หัว ศูนย์จุดห้า เนาะ อืม หัว ศูนย์จุดห้า สีดำ ส่วนใหญ่พวกปากกาที่เป็นแพ็คที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นลายการ์ตูนแล้วก็มากับแพ็คอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นปากกาหมึกดำเนาะ เราคุยกันทุกครั้งเลย ว่าญี่ปุ่นเขาใช้ปากกาดำกันนะคะ นี่ แล้วก็มีประมาณนี้ และที่แนนชอบเลยก็คืออันนี้แนะนำมันเป็นปากกาหมึกแห้งนะ บอลูเพน แล้วก็เป็นปากกาแดงกับดำ แล้วก็มีอีกหนึ่งก็คือดินสอกด คือแนนได้ใช้ดินสอกดมาก เพราะว่าเนาะเราวาดรูปเวลารอกับไปร้านอาหารแล้วรออาหารอะไรเงี้ย เราต้องวาดรูปเล่นหากิจกรรมให้คุณลูก ไม่งั้นคุณลูกจะแอบเหงา <laughs> เนาะแนนจะใช้ดินสอกดกับอันนี้พวกนี้เยอะมาก แล้วทีเนี้ยไอ้ตรงตัวตรงตัวที่หนีบปากกาเนี่ย มันมีแผ่นอะคริลิกเป็นลายคิตตี้ คือมันดูไม่กองแกง มันเป็นอะคริลิกอย่างดีนะคะ ดูมีราคา <laughs> เนาะ Made in Japan ด้วยเนี่ยแอบพีไว้นะคะ มีคิตตี้ไมเม หมึกแดงดำ แล้วก็ดินสอกด ดินสอกด ศูนย์จุดห้า เนาะ แล้วก็คุโรมิ แล้วก็มีชินามอนนะคะ แล้วก็มีอีกสองอันก็คือเป็นโปจาโกะกับปอมปอมเนาะ อันนี้หมึกหมดก็ซื้อไส้เปลี่ยนได้นะ อืม แล้วก็มาดูนี่ อันนี้ฟืบ น่ารักเนาะ <laughs> ฟึบ อันนี้เป็นปากกามิมิเพนนะคะ มิมิเพนก็คือมันเป็นหู มิมิแปลว่าหูเนาะ นี่คือกดตรงหูแล้วก็จะเป็นด้านขวา ด้านขวาเป็นสีดำ ด้านซ้ายเป็นสีแดงนะคะ มิมี่เพนเนี่ยของ Funbox Funbox เมื่อก่อนเขาชื่อ ซากาโมโตะเขาเปลี่ยน Funbox อันเดียวกันกับไอ้ปากกาขนมอันเมื่อกี้ ยี่ห้อเดียวกัน นะคะ มีออกมาใหม่โมฟซันโดนะคะ มี นี่ลายประมาณนี้ น่ารักทุกตัวจริงๆคือมัน น้องดูแบบหน้ากอดหน้านุ่มๆมากมายเนาะ <laughs> นี่ให้ดูชัดๆนะคะ ประมาณนี้เลยโอเคเนาะ ซึ่งเหมือนเดิมค่ะปากกาเนี่ย รุ่นเนี้ยที่จริงอะซากาโมโตะก็ทำไส้ออกมาเปลี่ยนให้ด้วยนะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำไส้ refill ขายแต่ว่าแนนไม่ค่อยเห็นขายนะ แต่เขาก็ทำมาแค่แดงกับดำล่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้น้ำเงินเนี่ยซื้อใช้ไส้ Jetstream เปลี่ยนได้ใช้ได้ด้วยกันได้ละมันยาวเท่ากัน นะคะต่อไปเป็น อะไรนะ ปากกาลบได้ Friction นะคะ เอาเอาเอาแค่นี้ก่อนนะอันนี้เป็นของ Sunstar นะคะ Friction มันเป็นของ Pilot เนาะแต่อันนี้ขายโดย Sunstar นะเป็นลาย Sanrio นะคะนี่ออกใหม่ประมาณสี่ลายนี้ นะมี ไมเม ชินามอน คุโรมิแล้วก็ทีมเด็กผู้ชายเนาะ ประมาณนี้นะคะ เป็นปากกาดำเหมือนกัน แล้วก็ ลบตรงนี้เนาะแล้วก็มีสนุปปี้ออกมาด้วยนะนี่สนุปปี้นะคะสนุปปี้ก็ประมาณนี้ ได้อยู่เนาะ ต่อจากปากกาแล้วก็เราก็จะมี เรามี เอา พี่หาเสียงของเราโอเค เราพูดถึง Jetstream เรามี Jetstream เยอะมากออกใหม่เดี๋ยวขอเรียงให้ดูนะคะ นี่ มีสนุปปี้สี่อัน แล้วก็มี แจ็คกี้ The Bear School นะคะกุมาโนกะโกสี่อันแล้วก็มีมิฟฟี่ด้วยนะเดี๋ยวขอค้นมิฟฟี่ตุ๊บนี่เรามีมิฟฟี่ด้วย นี่มีมิฟฟี่สี่อันอันนี้เป็นของคุซึวะเขาทำออกมาละ นะ เป็นบริษัทคุซึวะเขาทำออกมาขายนะคะ นี่เอาเรามาดูสนุปปี้ก่อนเราไม่ต้องรีวิวคุณภาพเนาะเรารีวิวลายเลยแล้วกันเนาะ นี่ Jetstream นะคะลายใหม่ล่าสุดของ Snoopy ค่ะเป็นปากกาแดงดำน้ำเงินนะ นี่ฟื้อ <laughs> ประมาณนี้ นะคะออกมาใหม่สี่อัน นี่โอเคต่อไปเป็นแจ็คกี้อันนี้แนะนำเลยเพราะว่า สงสัยอันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวเนาะพอดีลูกสาวเขาลูกสาวเราอ่านตั้งแต่เด็กแล้วล่ะไอ้พวกสมุดภาพของแจ็คกี้นะ เราชอบแวะร้านแจ็คกี้ตรงสถานีโตเกียวถ้าเวลาได้ไปนะ ตรง Character Street นะคะ ของเขาน่ารักดีนะ แจ็คกี้นี่แจ็คกี้ ฟื้อ นะคะ แล้วก็มีมิฟฟี่ด้วยอ่ะมิฟฟี่ นี่มิฟฟี่ก็ออกมาสี่แบบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ มีเจสมี เอเนเจลที่เป็นดินสอกด อันนี้เพิ่งออกใหม่ล่าสุดเห็นแวบๆ เพราะว่ามันเขียนว่านิว <laughs> ตอนไปซื้อนะ นี่ เป็นดินสอกด เอเนเจลนะคะ นี่ดินสอกดนะ นี่ประมาณนี้นะคะ เห็นเนาะ นะคะ เป็นสังริโอ เนี่ยน้องผีตัวนี้อีกแล้ว เห็นไหมผีเขามาแรงนะ เขา collabo กันด้วยกัน นะคะ เนาะของสังริโอเนาะ <laughs> ประมาณนี้ แล้วก็ นี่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  ดินสอกด ที่ อยู่ในใจเราทุกคนตลอดกาล ด็อกเตอร์กริป <laughs> ด็อกเตอร์กริปของอันนี้ซันสตาร์เขาทำออกมานะคะ แนนมีไม่ครบทุกลายนะ แต่ก็ลายประมาณนี้แหละเป็น อะไรนะ ดิสนีย์กับสนุปปี้ ดิสนีย์แนนมี สาม สามลาย นะคะ นี่มันเป็นรุ่นเป็นดินสอกดรุ่น Play Border นะ นี่ที่บอกว่าไอ้ตรงสี่อันเนี้ยมัน มันแงะออกมาสลับเปลี่ยนกันได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือมีออกมาเป็นพี่จูดี้ จูดี้กับนิก ซูโทเปียนะคะ แล้วก็มี แอเรียล แอเรียล นะคะ Little Mermaid เนาะ แล้วก็มีหมีภูค่ะ ลายเดียวกัน ลายด้ามปากกาคือลายเดียวกับแพ็กเกจล่ะ โอเคเนาะ เผื่อเรา มองไม่ชัด กันเนาะ แล้วก็มีสนุปปี้ค่ะ นี่สนุปปี้สองลาย นี่ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ที่ไม่ใช่ Sunstar เนี่ย มันก็มีของยี่ห้อ Cameo Japan เขามีลิขสิทธิ์ของ Tom Jerry ล่ะ Tom Jerry เขาญี่ปุ่นเขาเยอะนะ ออกมาเยอะเลยนะคะ นี่ทอมกับเจอรี่ น่ารักเนาะอืม แล้วก็มี ปากกา marker pen อันนี้คือ ซื้อไว้ได้ใช้ตลอดกาลนี่นะคะ เป็นปากกาไว้ มันที่จริงเขาเรียกว่านามาเอะ pen ล่ะ ยูเซ oil base นะคะ อันนี้แปลว่า oil base ก็คือนามาเอะมันแปลว่าชื่อเขาเอาไว้เขียน มันก็เป็นปากกา permanent เนาะ ไว้เขียนชื่อ ก็คือถ้าอนุบาลกับประถมเนี่ย เขาต้องเขียนชื่อในสิ่งของที่เขาใช้ในโรงเรียน ทั้งหมด แนะนำไม่งั้นหาย หายหาไม่เจออะไรประมาณเนี้ย เป็น โรงเรียนบอกว่าเป็น เป็นการทำให้โรงเรียนลำบากที่ต้องมาหาเจ้าของ <laughs> ผมพูดซะแบบ น่ากลัวจังนะคะ อันนี้เป็นปากกาสองหัว หัว หนึ่งจุดศูนย์ ด้านอ้วน แล้วก็หัวเล็ก ศูนย์จุดสี่ นะคะ คือต้องเขียนจริงๆ คือตอนลูกสาวอนุบาลเราเข้าอนุบาลเนี่ย ต้องเขียนปากกา ต้องเขียนชื่อที่ปากกา ปากกาเมจิกสีของเขาอะเออ ตอนแรกเราก็นึกว่าเขียนแค่กล่อง ปรากฏว่าต้องเขียนด้ามปากกาด้วย เขียนด้ามปากกาไม่พอ ไม่พอต้องเขียนปอกปากกาด้วย แล้วทีนี้พอดึงออกมามันดันเป็นสีเมจิกแบบสองหัว แปลว่าต้องเขียนทั้งด้ามแล้วก็ปอกอีกสองหัว แล้วก็คูณสิบสองไป โอ้โห เขียนจนเมื่อยเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ได้ใช้ตลอดกาล เพราะฉะนั้นพวกส่วนใหญ่พวกนามาเอะเพนเนี่ยเขาจะมี ออกขายมาเรื่อยๆเลยแบบปีนึงออกลายใหม่ประมาณ สี่ห้า ครั้ง เนาะ เพราะฉะนั้นเวลามาเที่ยวก็ ส่องแวะกันบ้าง <laughs> เพื่อได้ใช้สักอันสองอันเนาะ และนี่ค่ะ อันนี้ก็เก่าแล้วเนาะ แต่แนนเพิ่งอย่างที่บอกเพิ่งได้ไปห้างมาเนาะ นี่ อันนี้เป็นสารสะสี่บวกหนึ่งนะคะ แดงดำน้ำเงินเขียว แล้วก็ อะไรนะ บวกดินสอกดอีกอันหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้ที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่แนนได้มา ช่วงปลายปีละกัน ปลายปี สองพันยี่สิบสาม เผื่อใครมาจะมาเคาน์ดาวน์ที่ญี่ปุ่นหรือว่า แวะ จะได้แบบกะกะได้เนาะว่าไอ้ลายนี้เห็นช่วงไหนยังมีขายไหมนะ เพราะแบบ อย่างที่บอกเนาะบางทีแบบ ญี่ปุ่นเขาชอบทำประมาณ limited มาแล้วมาแล้วก็หายไป <laughs> แบบทำมาแค่ช่วงนี้อะไรประมาณเนี้ย เนาะ ได้อยู่เนาะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวแนนวนๆให้ดูก่อนละกัน ท้ายๆเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกอันนึงอยากจะ อยากจะ อยากจะโชว์เนาะ สมุดโลบาน คือมันออกมานานแล้วล่ะ แต่ออกแล้วก็หมด ออกแล้วก็หมด พอดีคราวนี้แนนซื้อมาได้ นี่กดทัน กดทัน นะคะ อันนี้เป็นลายของ Studio Studio Ghibli นะคะ เป็นอันนี้ลายเป็นบ้านโตโตโร่ กับรถที่ตอนย้ายบ้านมาเนาะ แล้วก็นี่มาโจโนทักคิวบิง นี่จิจิ มาโจโนทักคิวบิง แล้วก็มีเซนโตจิฮิโร่ อันนี้น่ารักดีตอนที่ฮักคุก็จำชื่อได้แล้วเขาตกลงมาด้วยกันเนาะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ อ๋อ มีอัน อ๋อ หลายครั้งมากเลย อ่ะ อันนี้เป็น masking tape แบบแผ่นเนาะ ยี่ห้อนี้ แบนโด นะคะ เป็นลายบาบาปาป้า หนึ่ง หนึ่งกล่องเนี่ยมี สิบสอง ลาย แล้วก็ หนึ่งร้อยแปด ชิ้น นี่ลายตามนี้เลยด้านใน สวยดีเนาะ อย่างที่บอกเนาะ เราชอบบาบาปาป้า <laughs> น่ารักดีค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ